เธอรู้สึกสนใจที่จะเปลี่ยนร่างกายใหม่หรือไง
잠시 옛날 생각이 났을 뿐이야.
โรแลนด์มึงไม่รู้อยู่ใช่ไหมว่าที่มึงกำลังพูดอยู่นี่คือหุ่นยนต์ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมฟาร์มห้าจากช่อง ChayatonTV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Library of Ruina กันอีกแล้วนะครับ เราก็มาต่อจากครั้งที่แล้วเลยที่เราเพิ่งชนะยุนออฟฟิศไป ใช่ แล้วก็เราจะไปเจอกับหามสามสามหุ่นกระป๋องนะครับ ต่อจากนี้ผมก็จะไม่อ่ะอ่ะเอาละเอาละโอเคผ่านสักที ครั้งนี้ วันนี้ผมอาจจะได้เล่นแค่ถึงอันนี้อันเดียวนะครับ ไม่ได้ไปต่อเมื่อวานที่ต่อจากต้นมายาว ไม่ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ
너, 너희들 뇌수는 정기적으로 머리에 부어두라고.
พวกพวกนายควรจะเติมน้ำสมองน้ำในสมองเป็นประจำนะ
뇌, 뇌가 건조해지면 생각이 퍼석퍼석해진다고.
ถ้าถ้าถ้าสมองแห้งถ้าถ้าสมองแห้งทำให้ความคิดของนายมันมัวหมองนะ
어, 어쩐지 요, 요, 요새 정신을 못 차리겠더라고.
ฉันฉันฉันรู้ว่าช่วงนี้ฉันรู้สึกมึนๆนิดหน่อยอะ
이, 이번에는 어디를 털어볼 거야?
ววันนี้เราจะไปปล้นที่ไหนอะ
나, 난 공방이면 좋겠어. 그 공방은 돈도 많고 덤으로 쓸만한 부품들도 구할 수 있으니까.
ฉันฉันฉันคิดว่าเราควรไปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปนั่นมันสมบูรณ์และมีส่วนประกอบที่มีประโยชน์มากมายเหมือนกัน
사, 사무소는 어때? 사, 사무소 깨기 정도는 해줘야 어깨 좀 피고 살 텐데.
แล้วแล้วแล้วออฟฟิศล่ะพวกพวกพวกเราควรได้รับชื่อเสียงที่เราสามารถจัดการสำนักงานหนึ่งหรือหรือหรือสองแห่งได้นะ
우, 우리가 털만한 사무소는 습격해도 변변치 않은 것밖에 못 얻을걸.
ฉันฉันคิดฉันไม่คิดว่าเราจะสะจะได้อะไรที่มีค่าจากสำนักงานที่เราได้ที่เราไปนะตอนนี้
그, 그럼 시, 식당으로 하자, 식당. <laughs> 맛있는 것 좋아.
ที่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 ร้านอาหารที่นั่นมันมันฉันจะฉันชอบมันฉันชอบอาหารออร่อย
빡, 빡대가리야! 너, 넌 우리가 왜 이런 고철 몸으로 맞췄는지 벌써 까먹었냐?
นายนายนายไอ้งี่เง่าลืมไปแล้วเหรอว่าทำไมเราถึงได้ร่างใหม่มาฮะ
뭐, 뭐 먹는 거나 아픈 거에 신경 안 쓰고 돈 벌려고 그랬지.
เพราะเพราะเพราะว่าพวกเราต้องการเน้นหาเงินโดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอาหารหรือความเจ็บป่วย
마, 맞아. 오, 오지게 버티는 거야.
ใช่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 แล้วเรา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 อดเรามีความทนทานอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะ
이, 이 몸은 뇌수랑 연료만 넣어주고 수리만 해주면 되니까.
เราเราเราร่างกายพวกนี้ต้องการแค่ของเหลวในสมองเชื้อเพลิงและการซ่อมแซมตามกาลเวลาเท่านั้นเอง
최, 최대한 목마름이나 배고픔 없이 돈을 모을 수 있잖아.
พวกพวกพวกเราสามารถทำเงินได้โดยไม่ต้องรู้สึกหิวหรือกระหายน้ำ
그, 그랬지.
거, 거금 들여서 저, 전신 의체를 마련했어.
นั่นนั่นก็จริงมันใช้เงินมหาศาลได้ในการได้ตัวมาทั้งตัวเพื่อทดแทน
에, 그- 그래도 불편해. 뭐 먹을 필요도 없는데 자, 자꾸 맛있는 걸 먹었을 때 기억이 떠오르고 마, 맛보고 싶단 말이야.
แต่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  แต่แต่ก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่ดีฉันฉันฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องกินอีกต่อไปก็ได้แต่ฉันเอาเอาแต่คิดถึงแต่ของอร่อยอร่อยที่ที่ที่ฉันเคยกินมาก่อนหน้านี้และและมันก็ทำให้ฉันอยากจะกินมันอีก
지, 지금은 싸구려 공방에서 구한 의체라 그래.
นั่นนั่นก็เป็นเพราะว่าเราได้หุ่นราคาถูกมาจากเวิร์กช็อปราคาถูกไง
도, 돈만 더 모으면 돼. 그, 그러면 일단 몸뚱이 말고 더, 더 좋은 거로 갈아타는 거야.
ถ้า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 เราแค่ต้องหารายได้เพิ่มแล้วแล้วแล้วเราสามารถแทนที่ร่างกายของเราด้วยของที่ดีกว่านี้ได้
개, 개, 개 비싼 의체들은 그 감정 조절이랑 욕구 차단도 되고 성능도 좋다고 하니까.
ตัวตัวตัวที่แพงที่สุดยังสามารถปรับอารมณ์และปิดความอยากได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากจะมีประสิทธิภาพดีแล้ว
그, 그, 그런데 가격이 둥지에 집 하나 구할 정도의 가격이잖아.
แต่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 มันก็เกือบจะแพงแพงแพงพอๆกับบ้านของเดอะเนสเลย
그, 그건 그때 가서 생각하면 돼. 다, 당장은 돈 벌 궁리부터 하라고.
เรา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 สามารถกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ได้ในภายหลัง ตอนนี้มาโฟกัสเรื่องทำงานเงินกันเถอะ
겨, 결국은 다 돈이야.
ในที่สุดมันก็เป็นเรื่องของเงินเงินเงินอยู่ดี
그, 그러니까 쓰잘데없이 식당 같은 거 마, 말하지 말라고! 뭐,
ถึงถึงถึงอย่างนั้น
먹 고 싶어 지니까.
ถึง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 อย่างนั้นก็อย่าพูดเรื่องร้านอาหารขึ้นมาอีกนนายทำให้ฉันหิวขึ้นมาเหมือนกันนะ
뭐, 뭐? 무, 무슨 종이 같은 게 네 몸통에 껴있어.
โมโมโมมีมีมีกระดาษติดอยู่ในร่างกายเธอ
이, 이 몸뚱이는 감각이 없는 건 좋은데 말이야. 이, 이렇게 대놓고 느껴져야 할 게 안 느껴지는 건 짜, 짜증나.
ฉันฉันฉันชอบร่างกายที่ไม่มีระบบประสาทสัมผัสนะแต่ฉันฉันฉันมันเริ่มจะรำคาญแล้วนะ
뭐, 뭐, 무슨 조, 종이인지 보기나 하자.
มามามาลองดูกระดาษแผ่นนี้ก่อน
아, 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 아까 저, 저, 전에만 해도 네 몸뚱아리에는 그런 게 없 었어.
ฉันฉันไม่คิดฉันไม่คิดนะว่ามันอยู่ในร่างกายของเธอมาจนถึงเมื่อกี้
혹시 우리가 너무 이름을 날려서 누, 누군가 보낸 암살 예, 예고장 같은 거 아닐까?
บางบางทีเราอาจจะมีชื่อเสียงเกินไปและมีคนส่งการ์ดโทรศัพท์มาให้เราหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอะ
아니면 혹시 신메뉴 시식권이라거나.
บางบางทีอาจจะเป็นคูปองสลับเอ่ออาหารใหม่อะ
조직이란 게 저런 얼빠진 녀석들로 이루어진 거야? 좀 더 그럴싸일 줄 알았는데.
ซินดิเคตทั้งหมดประกอบด้วยพวกผู้คนที่ไม่มีปัญญาแบบนี้เหรอ ฉันเคยเป็นสิ่งที่ดีกว่าคนพวกนี้อีกนะ
조직 나름이지. 도시에 조직이 얼마나 많은데. 해결사의 수만큼 조직도 있어.
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับซินดิเคตแล้วนะเมืองนี้เต็มไปด้วยพวกพวกมัน และเธอก็ยังพูดได้ว่ามีหนึ่งในรายการสำหรับพวกสำหรับ fixer ทุกคนด้วยอะ
그냥 뒷골목 놈들이 대충 모여서 으쌰으쌰하고 이름을 내걸면 그게 조직이야.
อันธพาลจำนวนหนึ่งรวมตัวกันและทำสิ่งต่างๆภายใต้ชื่อ และก็จะได้รับเป็นซินดิเคตนะ
하는 일도 워낙 제각각이라 특정하기도 힘들지.
พวกเขามีส่วนร่วมในธุรกิจต่างๆทุกประเภท ดังนั้นจึงยากที่จะให้คำอธิบายทั่วไปนอกเหนือจากนั้นนะนะ
어설퍼. 저것들은 기계야?
พวกเขาดูเลอะเทอะมากเลยนะ เครื่องจักรพวกนั้นน่ะ
생긴 건 저래 보여도 기계나 인공지능은 아니야.
พวกเขาไม่ใช่เครื่องจักรหรือ เอ ไอ แม้จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนั้นก็ตามเถอะ
감정과 욕구를 가진 순수한 기계는 도시에서 사라진 지 오래지.
เครื่องจักรเครื่องจักรบริสุทธิ์ที่มีอารมณ์และความปรารถนาของตัวเองน่ะเคยมีมานานแล้ว และก็หายออกไปจากเมืองแล้วด้วย
저 녀석들은 전신의체인 거야. 보안이 굉장히 질 낮은 공방 물건이군.
พวกนี้แค่ใช้ตัวทดแทนทั้งตัวและของคุณภาพต่ำจากเวิร์กช็อปห่วยๆนะนะ
그렇구나.
เข้าใจละ
좋아. 그러면 손님 응대를 준비해볼까?
เอาละเรามาเตรียมตัวต้อนรับกันดีไหม
이곳에 돈 될 만한 것이 있다는 거지?
เราเราจะสามารถหาอะไรที่มีค่าในนี้ได้ใช่ไหม
괴, 괴물 녀석들을 썰어버리고 치, 책을 가지고 나오기만 하면 되는 거야.
เราเราเราแค่ต้องสับสัตว์ประหลาดแล้วก็นำหนังสือมา
지, 지금 몸은 힘쓰는 건 자, 잘할 수 있을 테니.
รร่างกายนี้แข็งแกร่งมากเลยนะ
호, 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 혹해서 오긴 했지만 조, 종이에 적힌 내용이 다 거짓말일 수도 있잖아.
พวกพวกพวกเรามาที่นี่เพื่อขโมยของแต่ถ้ากระดาษแผ่นนั้นมันเป็นเรื่องโกหกล่ะ
너, 너무 쉽게 믿고 온 거 아닌가 하는 걱정이 든다.
บางบางทีเราอาจจะไร้เดียงสาเกินไปก็ได้
그럴 일은 절대 없답니다, 손님.
ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกคุณแขก
이곳에서는 초대장에 적힌 규칙이 철저히 이행될 테니까요.
ในที่นี่เราปฏิบัติตามกฎที่เขียนไว้ในคำเชิญอย่างเคร่งครัด
까, 깜짝이야!
เย้เย้
환영합니다, 손님. 이곳은 도서관.
ยินดีต้อนรับแขกที่นี่คือหอสมุด
전 도서관의 관장이자 사서 엔젤라입니다.
ฉันคือแองเจล่าบรรณารักษ์สูงสุดของที่นี่นะนะ
도서관에서는 초대장에 적힌 책들을 얻을 수 있답니다. 시련을 뛰어넘으신다면 말이죠.
ในห้องสมุดนี่คุณอาจจะได้รับหนังสือตามรายการเชิญหากคุณเอาชนะบททดสอบนั้นได้
부, 부자놈들 장, 장난질인 건가? 유, 유흥거리 중 하나인 거지.
มันมันต้องเป็นหนึ่งในกลอุบายของพวกคนรวยมันมันคือความบันเทิงทั้งหมดเพื่อพวกเขา
그 들어본 적 있어. 뒤, 뒷골목 녀석들을 납치해다가 누구도 살아남을 수 없는 미궁을 만들어 놓고 그곳에서 평생 배회하고 싸우게 하다가
ฉันฉันได้ยินว่าพวกเขาลักพาตัวผู้คนจากแบ็กสตรีทขังพวกเขาไว้ในเขาวงกตที่ไม่มีใครหนีพ้นและทำให้พวกเขาเดินเตะๆอยู่ในนั้นแล้วก็ต่อสู้ไปนิรันดร์
저, 절대 다시 밖으로 나가지도 못하고 죽는다고.
จนจนจนกว่าพวกเขาจะตายก็จะไม่ได้เห็นแสงอีกเลย
여, 여기까지 온 이상 지를 수밖에 없어. 재수 없는 소리 집어치워!
พวกพวกเรามาไกลเกินไปแล้วเกินกลับแล้วพวกพวกเรามีแต่จะต้องทำอย่าอย่าอย่าได้กังวลไปเลย
그럼 부디 당신의 책을 찾으 실 수 있기를.
ก็ ก็ขอให้หาหนังสือของคุณพบที่นี่นะเอาละคำพูดมรณะมาละแองเจล่ากับคำพูดมรณะขอให้พบหนังสือโอเคเลยหุ่นกระป๋องสามตัวจะทำอะไรได้วะเอออู้การ์ดดีนะเนี่ยทำให้ติด paralyze แล้วก็ใช่ on clash win ทำให้ติด paralyze on hit ทำให้ติด paralyze restore หนึ่ง life แล้วก็ทำให้ติด paralyze อ๋อกับตัวเองโอเคเอาไว้ชาร์จอันนี้เอาไว้เพิ่มแสงนี่การ์ดธรรมดาฟันหลบก็เอ่อฟันหลบแล้วก็หลบฟัน you are too slow แล้วก็เราโดนลุมสองฮะอืมเอาอันที่น่าจะมีผลต่อเรามาก ก็อันนี้ไป ไม่สิ เอ่อใช้การ์ดนี้ไปรับดีกว่า จะได้เหลือไว้หลบด้วย Skitter away หลบ ฟัน แล้วก็ เออสวย ติดพลายพลายทำอะไรได้วะ อ่า Combat pay up to random dice on hit มันมันลดเอ่อค่าเต๋าใช่ไหม ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ก็ไม่รู้ก็ผมไม่เก่งอังกฤษ โอ้ชิต โอ้ชิตท่าแม่งอย่างซาเวจเลย เออเออหาคนไปกันก่อน ตักเกิล แล้วก็ เอ่อ ตักเกิลเหมือนกัน ท่ามันซาเวจจังวะ เออ งัด สวย สตักเกอร์ไป แปะ เอ่อเอาเพียวเอาเพียวไทม์ไปก่อนก็ได้ น่าจะไม่ต้องการขนาดนั้น เอาละสแต็กเจอร์สองก็งัดไป งัดไป อันนี้ก็ ทนเจ็บหน่อยไม่เป็นไรหรอก แปะ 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 ไม่ตาย แปะ แปะ เออ หลบ วู้หนึ่งถึงสิบสองเลยเหรอ ได้สองพาราไลท์ด้วย เอ่อ แต่มันแค่อันเดียวก็อย่าซูสโลว์ไปเอาไปหลบ ขอให้พ้นก็ ก็แค่ขอให้พ้น อันนี้ก็ เอาไงดีวะเนี่ย Dirty Bro Dirty Bro บูมไม่เชื่อกันได้ มันกันได้ เออ สวย ตัก โดนหนึ่ง ฟาร์มจะ ฟาร์มจะ stagger แล้วนะ เอ่อ ฟาร์มข้างๆกัน กัน กันฟันอยู่ เอ่อ ให้โรแลนด์แล้วกัน ก็ลุมคนเดียวให้ตายไปก่อน เออ สวย เจ๋ง โอ้ โอ้ เกือบ เออเออเออเล็งมา ที่ฟาร์มสองตัวเลยเหรอ หลบกันงัด หลบกัน แล้วก็งัดตะเอ้ยไม่ตายโถ่ย เออลืมเออเมื่อกี้ลืมใส่การ์ดให้โรแลนด์โถ่ยง่าวอีกแล้ว มันจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ตายแหละใส่ใส่การ์ดมุกก็ได้โดนแค่ โดนแค่วันฮิตก็ตายแล้วเออนั่นแหละ ยากกว่าที่คิดเว้ย เออ ยากกว่ารอบนั้นที่สู้อีกโอเค ได้อยู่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 ได้ โอ้ ก็เริ่มยากขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะนะ ไม่ได้ของมาด้วย
고철덩이에 뇌를 집어넣는 건 역시 좋은 생각이 아니야.
เห็นไหม มันไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลยในการเก็บสมองของเธอเอาไปใส่ในหุ่นเหล็กโง่ๆนะนะ
약한 인간 몸보다는 낫지 않아?
แต่มันก็ยังดีกว่าร่างกายมนุษย์ที่บอบบางไม่ใช่หรือไง
원래 몸을 유지한 채로 강해질 수 있는 방법은 꽤 있어.
มีหลายวิธีในการเสริมสร้างร่างกายโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะนะ
아니, 오히려 선택지가 더 많지. 문신 시술, 의체 부착, 약물 강화 등등. 돈만 있으면 다 가능해.
บ้าเอ้ยมันมีตัวเลือกมากมายจริงๆรอยสักแขนขาเทียมและยา มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอะตราบใดที่เธอมีเงิน
하지만 기계로 몸을 갈아타는 것은 일방통행이야. 돌이킬 수 없어.
ในทางกลับกันการเปลี่ยนร่างกายด้วยเครื่องจักรเป็นทางเดียวที่ไม่และก็เป็นตั๋วแบบวันเวย์โดยที่ไม่สามารถย้อนกลับคืนได้
의체라 해도 결국 인간과 닮게 만들어져서는 안 되거든. 바로 인생 밑바닥으로 추락하는 거야.
ร่างกายของหุ่นยนต์ไม่ไม่คล้ายกับมนุษย์ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ใครก็ตามเปลี่ยนเนื้อของพวกเขาออกไปแต่ชีวิตก็จะดิ่งลงเหว ไปเรื่อยๆนะนะ
그러면 언제 뇌를 집어넣는데?
แล้วเมื่อใส่สมองลงไปในเครื่องจักรแล้วล่ะ
하나는 급하게 큰 돈이 필요할 때 자기 몸과 장기를 말 그대로 팔아 넘겨서 목돈을 마련할 수 있거든.
อย่างแรกเลยเมื่อเธอต้องการเงินจำนวนมากอย่างเร่งด่วนเธอสามารถขายร่างกายและอวัยวะเก่าของเธอด้วยเงิน แล้วก็รับเงินสดก้อนโตได้
두 번째, 오랜 시간 동안 반복적인 일을 해야 할 때 쉬지 않고 기계적인 일을 하기엔 저런 몸이 나쁘지 않다고 들었거든.
อย่างที่สองเมื่อเธอต้องทำต้องการทำงานซ้ำๆเป็นเวลานานฉันได้ยินมาว่าตัวเครื่องแบบนี่ไม่เลวสำหรับแรงงานประเภทนั้นเลย
고장나도 빠르게 교체할 수 있고 직접 욕구도 조절할 수 있으니까 그렇겠지.
ชิ้นส่วนที่ชำรุดสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและความปรารถนาที่อยู่ภายใต้การควบคุมมันก็เลยมีประโยชน์
오랜 시간 동안 반복적인 일?
ทำงานซ้ำซากมานาน
몸이라도 새로 구해보려고?
อะไร เธอรู้สึกสนใจที่จะเปลี่ยนร่างกายใหม่หรือไง
잠시 옛날 생각이 났을 뿐이야.
โรแลนด์มึงไม่รู้อยู่ใช่ไหมว่าที่มึงกำลังพูดอยู่นี่คือหุ่นยนต์ ไม่อะฉันแค่นึกถึงอดีตของตัวเองครู่หนึ่งนะ เออมีเรื่องมังคุดด้วย เอ่อเดี๋ยวค่อยไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีเวลามากงั้นก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ